สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา ทำการแปลงโฉมบาร์บี้กันนะคะ เราก็จะมาแปลงโฉมทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ก็จะเป็นบาร์บี้นะคะ mermaid เมอริอาค่ะ ทุกคนคงรู้จักดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบาร์บี้ Made to Move ค่ะ ก็จะสามารถขยับได้ทุกส่วน อันนี้จะเป็นบาร์บี้จากกล่องทั่วไปนะคะ ก็จะ ผมน้อยมาก เนี่ยค่ะ ผมน้อยมาก แล้วก็จะมาแปลงโฉมกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดตามกล่องที่ได้มานะคะ ค่ะมาเริ่มกันเลย ค่ะก็จะมาดูกันที่ตัวแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมอริอานะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดหางก่อนเลยค่ะ ค่ะก็จะเป็นตัวนะคะ แล้วก็มาเริ่มทำการเปลี่ยนชุดกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ชุดที่เราตัดเองนะคะ ก็เราจะเย็บออกมาเอง เราก็จะมาเริ่มทำการใส่เข้าไปนะคะ ก็มันจะเป็นผ้ายางยืดนะ มันก็จะใส่ยากหน่อย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะได้เป็น คุณเมอริอาใส่กระโปรงนะคะ มาเริ่มกันต่อที่การทำผมแล้วกันนะคะ เราก็จะ ทำทรงง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็จับผมมาปล่อยสักปอยหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยๆรวบเข้ามาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้กิ๊บค่ะ หนีบเข้าไป ก็จะได้ผมน่ารักน่ารักแล้วนะคะ นี่ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะตัวนี้ แล้วก็เราจะใส่เป็น มงกุฎนะคะ อันนี้ก็จะได้มากับตัวเมอริอาเหมือนกัน ใส่เข้าไป นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่กำไลข้อมือค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ จะเป็นหนังยางสองสี เราก็เอาเข้าไว้ในแขน แล้วก็ พันเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะ ตามเข้าไปเลย ค่ะ เสร็จแล้ว ไปดูที่ตัวต่อไปกันดีกว่า ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น Barbie Made to Move นะคะ ก็จะเป็น Barbie ที่ขยับได้ทุกส่วนนะคะ ตรงนี้ก็ขยับได้ แล้วก็ขาก็จะขยับได้ ตัวเท้าก็จะขยับได้ค่ะ แล้วก็แขนนะคะ มือค่ะ แล้วก็คอ แล้วก็ขา เราก็จะไปเปลี่ยนให้ สาวเล่นโยคะคนนี้นะคะ กลายเป็นเจ้าหญิงแสนสวยเลยนะคะ ไปเลย ค่ะก็ถอดชุดให้มันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เจ้าชุดกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเจ้าหญิงนะคะ ก็จะเป็น ไม่ใช่ชุดของตัวนี้นะ ก็จะไปซื้อมานะคะ เป็นชุดของตัวอื่นนะ ก็จะสวยนะ แล้วก็น่ารักเหมือนกันค่ะ มาดูเลย กดพักอยู่นะ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอใส่ก่อน ค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่า ก็จะไม่ค่อยพอดีตัวนะคะ เราก็ติดซ้อนกันประมาณนี้นะคะ ก็จะต้องทำให้พอดีตัวมากกว่านี้ค่ะ ก็จะเป็นริบบิ้นนะคะ สีชมพูนะคะ เราก็เอา ไปผูกเป็นโบข้างหลังเลยนะคะ เราก็จะ ผูกเข้าไปอย่างนี้ค่ะ เอาไปข้างหลัง แล้วเราก็จะ ผูกนะคะ ให้เป็นเหมือนโบค่ะ มานี้นะคะ ก็ผูกเข้าไป ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแต่ง เป็นเครื่องประดับกับรองเท้ากันต่อนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลย อันนี้จะเป็นเครื่องประดับกับรองเท้านะคะ ก็จะเป็นรองเท้าสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นสร้อยเพชรนะคะ เราก็จะมาใส่ให้มันกัน ก็ใส่สร้อยก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ มาต่อกันที่รองเท้านะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็จะได้รองเท้าแล้วนะคะ ที่เหลือก็เสร็จแล้วค่ะ บาร์บี้ของเรา ก็ผมนี่ก็ชอบเขาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปรวบอะไร น่ารักอยู่แล้ว ค่ะ ไปดูกันที่ตัวต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ก็มาดูกันที่ตัวนี้นะคะ ก็ชอบชุดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นชุดแบบไปงานนะคะ ก็จะเป็นเว้งๆนะ ก็จะแค่แต่งผมนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องประดับค่ะ ก็มาดูกันที่ผมก่อนเลยค่ะ ผมเขาจะยุ่งนะคะ ก็จะเปลี่ยนทรงผมด้วย แล้วก็จะทำให้ใหม่นะคะ ก็แกะยางก่อน ผมเขาก็จะเป็นหยิกๆยุ่งๆหน่อยนะคะ ก็ค่อยๆแกะ แล้วเราก็หวีนิดหน่อย ค่ะ ก็หวีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นผมลอนๆหยิกๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นอย่างนี้ละค่ะ สวยแล้ว เราก็จะใช้เป็นกิ๊บติดผมนะคะ ก็จะเป็นกิ๊บผีเสื้อหนีบเข้าไป เงินจะเป็นสีเขียวนะคะ สีมันก็เลยจะแตกต่างนิดหน่อย ค่ะ จากนั้นก็จะใส่เป็นมงกุฎนะคะ นี่ค่ะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นเครื่องประดับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยคอนะคะ ก็ใส่เข้าไป ส่วนเรื่องรองเท้านะคะ ก็อันนี้เขาจะใส่อยู่แล้วนะคะ รองเท้าก็น่ารักอยู่แล้วค่ะ <laughs> เราก็จะไม่เปลี่ยนอะไรมากนะคะ ตัวนี้เขาน่ารักอยู่แล้ว ผมข้างหลังก็เขาก็สวยอยู่แล้วนะ ค่ะ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราไปดู3ตัวในความงามกันค่ะ ก็กลับมาพบกับความงามของสามสาวของเรานะคะ
เขาอยากกลับใช่ไหม
ที่เราแต่งตัวไปเมื่อสักครู่นะคะ
อืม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 ใช่ค่ะ
ก็ เราก็จะทำผมให้ใหม่นิดหน่อยนะคะ เพราะเมื่อกี้ผมมันหลุด
อืมอืมแต่ว่าค่อยค่อยไม่ได้ถามนะคะแต่เขาคุยมากก็อาจจะแบบว่าอืม
ก็อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงที่จริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าสังเกตที่หน้านะคะ หน้าของแต่ละตัวนะ
อืม อืมจำไม่กลัวแล้วเดี๋ยวหนูเจออีกทีหนูรู้ว่าคุยดีๆเนาะ
คงจะเห็น ความแตกต่างกว่า
จ้ะ
ตอนที่แต่งตัวนะคะ
เพราะมันจะดูงงงวยนิดนึง
เพราะว่า
อืม จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แมวไปเล่าของหนูนะเจอกัน
แต่งหน้าเพิ่มไปนะคะด้วย ของเครื่องแต่งหน้าของเด็กนะคะ
นะ
ก็อันนี้ก็เป็นของเล่นเหมือนกันค่ะ
โอเคจ้ะจ้ะดีจ้ะ
ถ้าเกิดว่ามีเสียงแทรกอะไรที่มัน ฟังไม่ค่อยเข้าใจก็อย่าไปอะไรมากนะคะ เพราะว่า มีคนคุยโทรศัพท์อยู่ค่ะ ก็ <laughs> ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่ในที่สุดก็ถ่ายได้แล้ว